สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันกับนานคำปั่นโค้งนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์อ่าฟุตบอลนะครับเป็นศึกยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสมาชิกท่านใดใครอยากอ่าเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับมีนำสดในกลุ่มแล้วก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนไปตามได้ที่อ่าสแกนหรือแอดแอปเขียวตรงหน้าจอที่ขึ้นมาได้กันเลยนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเวลาตีหนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างพาร์ติซานนะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนทีมอย่างลูกาโน่นะครับทุกคนก็สถิติห้านัดของทั้งสองทีมนะครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างพาร์ติซานนะครับก็ ชนะมาสามครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งนะครับก็เป็นการแพ้ดินาโมเคียฟนะครับก็ทำให้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเล่นอรอบคัดเลือกยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ผลงานครั้งสุดท้ายนะครับชนะทางด้านเซนิก้านะครับปาเชโวมาได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมถือว่ายังทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับทุกคนมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างลูกาโน่นะครับทุกคนก็ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามเสมออ่าขออภัยครับแพ้สองนะครับทุกคนก็เป็นการแพ้เฟเนบาเช่นะครับก็ควงแขนกันตกรอบอ่ารอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลงมาเล่นรายการอ่ายูโรปาลีกกันนะครับทุกคนก็นัดสุดท้ายก็สามารถนะครับเอาชนะเซอร์เวตไปได้นะครับทุกคน มาดูความพร้อมของทีมอย่างเจ้าบ้านปาร์ติซานกันหน่อยนะครับก็หล่นจาก ยู ซี แอล มาด้วยน้ำมือของดินาโมเคียฟนะครับ ส่วนความพร้อมของทีมวันนี้นะครับก็ถือว่าไม่มีรายงานตัวเจ็บจากเกมลีกนัดที่ผ่านมานะครับซึ่ง น่าจะใช้ตัวหลักตัวเดิมลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพร้อมกับวางซันเดอร์เซวาลีน่านะครับบิสบัสนัทโชแล้วก็ทางด้านเนมันยาดิฟูโซวิชนะครับลงประสานงานด้านเกมลุกนะครับอยู่ข้างหลัง ดอเดโยนาโนวิชนะครับที่จะเล่นเป็นหน้าเป้านะครับส่วนทีมเยือนอย่างลูกาโน่นะครับที่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาด้วยน้ำมือของเฟเนบาเช่เช่นเดียวกันนะครับแต่ เกมล่าสุดเพิ่งเรียกความมั่นใจด้วยการปราบเซอร์เวตมาได้นะครับเป็นเกมในลีกนะครับชนะมาสามประตูต่อหนึ่งสภาพทีมวันนี้ของพวกเขาดูไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน ให้ต้องหนักใจอาจจะปรับปรุงแนวรุกด้วยการส่ง คิมฮามาอูและโมฮัมเหม็ดมามูดนะครับลงเป็นตัวจริงหลังจากทั้งคู่เปลี่ยนการซัดคนละเม็ดในแมตช์ที่แล้วนะครับโดยมีคัปเปอร์นะครับทุกคน ยืนหลักเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนแฮนดิแคปนะครับที่เปิดมานะครับเป็นทางลูกาโน่ทีมเยือนนะครับที่ต้องต่อเจ้าบ้านปอปากันเลยทีเดียวนะครับก็ กระแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกนะครับทุกคนแต่ส่วนตัวผมว่าคู่นี้มองกันแล้วว่าน่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับสกอร์อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าให้ผมเลือกคู่นี้ผมมองต่ำนะครับทุกคนถ้า เล่นสกอร์นะครับมองไปที่ ลูกาโน่นะครับซึ่งทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับและเป็นทีมเยือนถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งก็ว่ากันได้นะครับคู่นี้ความมั่นใจผมให้ เจ็ดทับสิบ ครับ มาครับมาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างบราก้านะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เวตนะครับคู่นี้จะเตะกันที่เวลาตีสองครึ่งนะครับทุกคนสถิติฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับอย่างบราก้านะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับชนะสี่แล้วก็เสมอสองนะครับนัดสุดท้ายที่ชนะมาเป็นชนะทางด้านของมัคคาบี้เปต้านะครับทุกคนห้าประตูต่อศูนย์ถือว่าฟอร์มโคตรฮอตเลยนะครับตอนนี้ส่วนทีมเยือนอย่างคอเวตนะครับทุกคนก็ชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับแพ้ครั้งสุดท้ายเป็นการแพ้ให้กับทางด้านลูกาโน่สามประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มโดยรวมนะครับผมมองแล้วว่าเจ้าบ้านบราก้าน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ มาดูสภาพความพร้อมของทีมนะครับอย่างเจ้าบ้านบราก้านะครับไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนหรือเจ็บนะครับจากเกมที่แล้วที่ถล่มทางด้านของมัคคาบี้เปต้ามาห้าประตูต่อศูนย์นะครับน่าจะยึดขุมกำลังชุดเดิมนะครับตามระบบ สี่ สาม สาม เกมลุกนะครับมีโรเจอร์แฟร์นันเดสกับทางด้านของอาร์มินเอลซูอาซี่นะครับที่ยิงคนละเม็ดนัดก่อนเป็นทีเด็ดนะครับโดยมีบรูมา support อีกแรงนะครับขณะที่โรดิโก้ซาลาซ่านะครับที่กดอีกเม็ดนะครับ รอสอดมายิงแถวสอง ผมว่าเกมนี้ ชุดนี้น่าจะทำได้ดีนะครับสำหรับเจ้าบ้าน เยือนอย่างเซอร์เวตนะครับที่ผ่านเข้ารอบนี้มาแบบอัตโนมัตินะครับอ่าส่วนความพร้อมนะครับจัดอยู่ในสภาพจัดเต็มนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือตัวแบนนะครับรบกวนสิบเอ็ดตัวแรกนะครับนัดนี้คาดว่าจะใช้ชุดเดิมจากเกมที่พ่ายลูกาโน่หนึ่งประตูต่อสามนะครับเกมลุกน่าจะให้มิโรสลาฟนะครับสเตวาโนวิชและอเล็กซิสอันตูเนสและก็ทางด้านเดเล็ก คูเตซ่านะครับ เป็นตัวทำเกมด้านหลัง เอนโซคีเวลี่นะครับตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะมาครับแฮนดิแคปนะครับเปิดออกมาแล้วนะครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบาก้านะครับต่อหนึ่งลูกนะครับทางด้านคอเวตก็ลองไปหนึ่งลูกนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมมองแล้วว่าเกมนี้สปอร์ติ้งบาก้ายิงแน่หนึ่งลูกนะมาดูว่าลูกสองจะมีหรือเปล่านะครับความมั่นใจผมให้แปดเต็มสิบครับคู่นี้ มาครับทุกคนมาต่อกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นคู่ระหว่างพานาธิไนกอสนะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอาแจกอาร์เซอร์ดัมนะครับก็สถิติสองทีมนี้นะครับที่เคยเจอกันนะครับเป็นทางด้านอาแจกอาร์เซอร์ดัมนะครับเอาชนะ พานาธิไนกอสไปได้สามครั้งแล้วก็พานาธิไนกอสเอาชนะอาแจกได้หนึ่งครั้งครับ ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสนะครับทุกคนที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้สามนัดนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับก็สองนัดล่าสุดนะครับเป็นการถล่มของทางด้าน โบเดฟนะครับพอบดิฟนะครับมาได้ ทั้งหมดหกประตูต่อหนึ่งนะครับทุกคนถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ ทีมเยือนอย่างอาแจกอาร์เซอร์ดัมนะครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับก็สถิติห้านัดชนะมาห้านัดรวดเลยนะครับก็สองนัดสุดท้ายนะครับชนะของทางด้านวอยโวติน่านะครับมาทั้งหมดสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทุกคนก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มาดูความพร้อมของทีมนะครับเจ้าบ้านพาไนติไนกอสนะครับก็ทีมจากกรีซผ่านรอบอ่าที่ผ่านมานะครับเอาชนะทางด้านของโปเตฟฟลอปดิฟมาได้แบบสบายเท้าด้วยสกอร์รวมหกประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับความพร้อมอ่าก่อนลงสนามนะครับ มีแววจะได้เห็นนะครับทางด้านของสเวเรียงอีกาซันนะครับ ที่ได้มาจากมิดทิแลนด์แล้วก็เดบัญญามัสซิโมวิชนะครับที่ได้มาจากเกตาเฟ่แล้วก็ทางด้านจอร์จบัตด็อกนะครับที่ได้มาจากเชฟฟิลด์และเตเต้ที่ได้มาจากทางด้านกาตาลาสไลนะครับบรรดานักเตะ ตัวใหม่นะครับมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของอทางด้านของอดัม เกเนสดาเซลินนะครับกองกลางคนสำคัญที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับทางด้านทีมชาติสโลวาเนียในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับจะได้รับหน้าที่เป็นห้องเครื่องคนสำคัญคอยบัญชาเกมนะครับ มาต่อที่ทีมเยือนอย่างอาแจ็คอาร์สดัมนะครับก็ผู้มาเยือนจากฮอลแลนด์นะครับก็รอบที่แล้วผ่านคู่แข่งมาได้แบบสบายๆนะครับด้วยประตูร่วมสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่ความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บสองรายและรวมไปถึงอ่าเกโลมิโน่นะครับลุลลี่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับที่เพิ่งเสร็จภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับกับทีมชาติอาร์เจนตินา ส่งให้ทางด้านเลโก้ฟาเฟียสนะครับจอมหนึบตัวเก่าวัย สี่สิบ ปีมีลุ้นทำหน้าที่แทนส่วนในรายของไบอันบรอบบี้และและสตีเฟนเบิร์กไวนะครับสองแข้งตัวลุกที่เพิ่งรับใช้ชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลับมาซ้อมกับทีมไปที่เรียบร้อยนะครับแต่คิดว่าน่าจะยังไม่พร้อมลงช่วยทีมในวันนี้นะครับ สำหรับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านพาไนติไนกอสนะครับที่เป็นต่ออยู่ปอปานะครับก็สกอร์สูงต่ำนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับคู่นี้ผมคิดว่าทางด้านอาแจกอาร์สดัมนะครับทีมเยือนนะครับผมคิดว่า น่าจะทำผลงานได้เซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะครับเพราะด้วยเรื่องขุมกำลังก็ค่อนข้างที่จะเป็นต่อทางด้านเจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสอยู่นิดหน่อยนะครับคิดว่าอาแจกน่าจะเอาชนะไปได้นะครับเกมนี้ความมั่นใจนะครับให้ แปดจุดห้าทับสิบ ครับผม มาครับทุกคนมาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นคู่ระหว่างแท็บซอนสปอร์นะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านราปิดเวียนนานะครับทุกคนก็สถิตินะครับสองทีมยังไม่เคยเจอกันนะครับก็รอบนี้เป็นนัดแรกที่จะได้เจอกันนะครับทุกคนสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านแท็บซอนสปอร์นะครับทุกคนก็สามารถเอาชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับส่วนทีมเยือนอย่างราปิดเวียนนานะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับสามารถเอาชนะมาได้สี่ครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับทุกคนก็มาดูความพร้อมของทีมกันต่อเลยนะครับทุกคน ก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับแท็บซอนสปอร์นะครับตัวแทนจากตุรกีที่ผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับสามารถเอาชนะลุมซอมเบร็อกมาด้วยสกอร์สองนัดนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสภาพ ความพร้อมของทีมนะครับวันนี้อาจจะไม่มีตัวหลักหลายๆตัวนะครับก็ คาด คาดว่านะครับจะจัดการทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางอ่าเอดินวิสกามามุดแล้วก็เทเซเก้และอ่าชิฮานชานักนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเดนิสดากูดนะครับลงบูในเกมนี้ทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับลาปิดเวียนนานะครับตัวแทนจากออสเตรียนะครับอ่าผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับพวกเขาไล่อัดของวิสล่านะครับคาคอฟไปด้วยสกอร์รวมไปประตูต่อสองนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้นะครับจะขาดทางด้านของยาขอบโชเลอร์อิสมาอิลเซดี้เฟดี้ดุฟแล้วก็ทางด้านของแบลฮาร์ดซิมเมอร์มันนะครับแล้วก็เทลลี่เกลนะครับที่ได้ รับอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนนะครับก็วันนี้จะจัดทัพมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม แดนกลางน่าจะวางนะครับมัตเทียสไซเดอร์นะครับแล้วก็กุยโด เบิร์กดันเลอร์นะครับและก็ทางด้านซีอัตเยซันนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอาดิออนเบลโจนะครับคอยลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับทุกคนก็แฮนดิแคปนะครับก็เปิดมาที่นะครับทางเจ้าบ้านแทบซอนสปอร์นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับก็ สกอร์สูงต่ำนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับก็วันนี้คู่นี้ผมมองว่า ทีมรองนะครับอย่างราปิดเวียนนาน่าจะเอาชนะหรือเสมอไปได้ในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับความมั่นใจให้ เก้าทับสิบ ครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับจบกันแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์สี่คู่วันนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันพรุ่งนี้จะมีคู่ไหนมานำเสนออีกนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมลงให้ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ